สวัสดีครับคุณผู้ชม การรักษากระจกบังลมหน้าและทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ ที่ปัดน้ำฝนก็สำคัญครับ อุปกรณ์ชุดนี้ภายนอกประกอบด้วยก้านปัดน้ำฝน ใบยาง รุ่นใหม่ๆ ก็จะมีรูที่ฉีดน้ำล้างกระจกออกมาด้วย ภายในคือมอเตอร์และปุ่มควบคุม ตัวใบยางต้องมีความยืดหยุ่น เรียบ ปาดน้ำออกได้เกลี้ยง ถ้าแข็งกรอบนอกจากจะไม่เกลี้ยงแล้ว ยังอาจขูดขีดกระจกเป็นริ้วรอย ส่วนการปัดนั้นก็ต้องไม่หลวม คดงอ หรือเป็นสนิม ปัดตามจังหวะของมอเตอร์ได้สม่ำเสมอ ไม่สั่นหรือสะดุดหรือค้าง การฉีดน้ำพุ่งออกมาได้ทุกรู ไม่อุดตัน ถ้าทำความสะอาดแล้วยังฉีดไม่ออก ต้องตรวจสอบมอเตอร์ปั๊มน้ำ เวลาทำความสะอาดกระจก ก็ทำความสะอาดใบยางไปพร้อมๆ กัน ยกขึ้นเพื่อเช็ดและวางลง ไม่ต้องง้างไว้ให้สปริงล้า ก้านปัดน้ำฝนและใบยางปัดน้ำฝน จึงเป็นอุปกรณ์ที่ควรตรวจสอบให้พร้อมอยู่เสมอ หากเสื่อมสภาพควรเปลี่ยนใหม่ แม้ไม่ใช่ฤดูฝน สวัสดีครับ